ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.
สวัสดีค่ะเอ็ดเวิร์ดค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนและคุณผู้ชมครับ
เป็นยังไงบิตคอยปึ้ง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 ไหม
โอ้โหรอบเช้านี้นะครับก็ขึ้นมาเลยนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับหลังจากที่มีกระแสข่าวนะครับที่ทางนักลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนะครับเริ่มมีการไว้ใจนะครับเริ่มเบาใจกันมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของสภาวะสงครามนะฮะแล้วก็อีกทางในเรื่องของทางสหรัฐเองเนี่ยที่มีการเปิดรับในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนะครับผมก็ทำให้ราคาของมันนะครับมีการปรับตัวขึ้นมานั่นเองนะครับก็ตอนนี้นะฮะบิตคอยน์ครับก็อยู่ที่
อืม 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 อืม
41,800 ดอลลาร์สหรัฐครับก็บวกขึ้นมาจากเมื่อวานเนี่ย 8% กว่าๆเลยทีเดียวนะครับ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้นะบิตคอยน์ยังถือว่าวิ่งอยู่ในกรอบ sideway นะครับผมก็ไปดูกราฟกันได้นะครับตามด้วย Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ 2,700 ดอลลาร์สหรัฐปรับตัวขึ้นมา 5% กว่าๆครับ Binance Coin 392 ดอลลาร์สหรัฐบวกขึ้นมา 3% XRP อยู่ที่ 0.75 ดอลลาร์สหรัฐบวกขึ้นมา 3.7% ครับแล้วก็ Terra ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 96 ดอลลาร์สหรัฐครับบวกขึ้นมา 6.9% นะครับผมส่วนตลาดไทยครับตลาดไทย Most Active เป็น Bitcoin ครับ Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ 1,350,900 บาทนะครับก็บวกขึ้นมา 3% นะครับผมแต่ว่าตลาดโลกเนี่ยบวกไป 8% กว่าแล้วนะตลาดไทยบวกขึ้นมาไม่เยอะนะฮะแล้วก็ Ethereum ครับ Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ 88,200 ดอลลาร์โทษทีครับเป็น 8,200 บาทครับก็บวกขึ้นมา 1% นะครับเล็กน้อยแล้วก็เหรียญเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 388 บาท.98 สตางค์ครับก็บวกขึ้นมา 16% USDT จะหลุด33บาทไปเนี่ยใน USDT นะอยู่ที่ 33 บาท.1 สตางค์นะครับมีโอกาสหลุดสูงมากเลยนะแล้วก็กาล่านะครับกาล่าตอนนี้อยู่ที่7บาท5 7บาท45สตางค์นะครับผมก็ค่อนข้างนิ่งนะครับสำหรับเหรียญกาล่านะ ก็เมื่อไม่นานมานี้นะครับทางประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับผมก็ได้เริ่มมีการสั่งการนะครับว่าให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยนะให้เข้ามาศึกษาเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะมีการออกกฎเกณฑ์ต่างๆเพื่อที่จะเข้ามาควบคุมแล้วก็ให้หน่วยงานรัฐเนี่ยนะครับผมได้มีความรู้ในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นด้วยนะครับก็ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับคุณเจเน็ต เยเลนนะครับรัฐมนตรีกระทรวงการคลังสหรัฐนะก็ได้เริ่มมีการสนับสนุนคำสั่งนะครับคือเริ่มมีการสอดคล้องกันกับคำสั่งของทางไบเดนนะครับก็ทาง เจเน็ต เยเลนเนี่ยนะครับก็จะให้ทางหน่วยงานทางด้านของกระทรวงการคลังเนี่ยดำเนินตามคำสั่งของฝ่ายบริหารของทางโจไบเดนเลยนะเพราะว่าจะมีการเรียกร้องนะครับให้มีการประสานงานแล้วก็ครอบคลุมเกี่ยวกับนโยบายของคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับคุณเจเน็ต เยเลนเนี่ยก็กล่าวนะครับว่าแนวทางนี้เนี่ยจะสนับสนุนนวัตกรรมที่มีความรับผิดชอบนะครับผมซึ่งอาจจะส่งผลประโยชน์ต่อประเทศชาติผู้บริโภคและธุรกิจนะแล้วก็ยังสามารถจัดการกับความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการเงินที่ผิดกฎหมาย สามารถคุ้มครองผู้บริโภคและนักลงทุนและป้องกันภัยคุกคามต่อระบบการเงินและเศรษฐกิจในวงกว้างนะครับก็ทางกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ยจะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดทำรายงานเกี่ยวกับอนาคตของระบบเงินและการชำระเงินนะครับและนอกจากนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังเนี่ยยังได้เรียกประชุมสภากับ กำกับดูแลเสถียรภาพทางการเงินเพื่อประเมินความเสี่ยงด้าน เสถียรภาพทางการเงินที่อาจเกิดขึ้นและประเมินว่ามีการป้องกันที่เหมาะสมหรือไม่นะครับแล้วก็ประสานความร่วมมือกับพันธมิตรระหว่างประเทศเพื่อส่งเสริมมาตรฐานที่แข็งแกร่งแล้วก็สร้างสนามแข่งขันเนี่ยที่เท่าเทียมกันเลยนะครับผมซึ่งในขณะนี้นะครับกระทรวงการคลังเนี่ยก็รีบ work ในส่วนตัวนี้เลยนะครับแล้วก็มีการเปิดฟังความคิดเห็นเนี่ยจากกลุ่มคุ้มครองผู้บริโภคและนักลงทุนผู้เข้าร่วมตลาดก็ผู้เชี่ยวชาญชำนาญอื่นๆเลยนะฮะ ก็สรุปเลยนะครับกระทรวงการคลังนี่จะทำงานเพื่อส่งเสริมระบบการเงินที่ยุติธรรมครอบคลุมมากขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเพื่อต่อต้านการเงินที่ผิดกฎหมายและป้องกันความเสี่ยงต่อความมั่นคงทางการเงินและมั่นคงของชาตินะครับก็ทีนี้นะครับกฎเกณฑ์ของทางสหรัฐนะครับก็จะค่อนข้างเป็นกลางนะฮะก็จะคุ้มครองในเรื่องของผู้บริโภคที่มาลงทุนในตลาดคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับศึกษาในเรื่องของข้อดีข้อเสียของมันแล้วก็คุ้มครองผู้บริโภคนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าป้องกันความเสี่ยงต่อความมั่นคงทางการเงินของประเทศเลยนะครับ มาที่วุฒิสมาชิกสภาสหรัฐครับผมวุฒิสมาชิกสภาสหรัฐท่านหนึ่งนะครับชื่อคุณอลิซาเบธวอร์เรนนะครับคุณอลิซาเบธวอร์เรนนะครับก็กำลังเตรียมร่างกฎหมายเพื่อที่จะปราบปรามการใช้คริปโตเคอเรนซีสำหรับการหลีกเลี่ยงการลงโทษทางการคว่ำบาตรนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับอลิซาเบธวอร์เรนนะครับก็พยายามที่จะผลักดันเลยนะที่ให้รัฐบาลสหรัฐเนี่ยมี การตรวจสอบนะครับที่จะ ป้องกันนะครับแล้วก็ขจัดความเป็นไปได้นะครับที่ทางรัสเซียเนี่ยจะใช้คริปโตเคอเรนซีเนี่ยในการหลีกเลี่ยงในการคว่ำบาตรนะคือสหรัฐเนี่ยก็อยากจะออกกฎหมายตัวนี้ออกมานะครับก็อลิซาเบธวอร์เรนเนี่ยนะครับก็จะมีบัญญัติ กฎหมายขึ้นมาใหม่นะครับในการเรียกเก็บเงินคริปโตนะครับผมซึ่งตอนนี้ในกำลังอยู่ในรูปแบบร่างนะครับแล้วก็จะกำหนดให้การแลกเปลี่ยนคริปโตหรือพวก exchange คริปโตในท้องถิ่นเนี่ยต้องส่งบันทึกโดยละเอียดเลยนะของข้อมูลประจำตัวของลูกค้าแล้วก็การโอนไปยังกระเป๋าเงินคริปโตส่วนตัวต่างๆไปยังหน่วยงานของรัฐบาลนะครับโดยหลักๆเลยเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะ บังคับให้บริษัทต่างๆเนี่ยเลือกระหว่างการทำธุรกิจในสหรัฐหรือทำธุรกิจกับหน่วยงานที่ถูกคว่ำบาตรนะครับวันนี้เขาก็กล่าวมาแบบนี้เลยนะก็อลิซาเบธวอร์เรนนะครับก็ได้กล่าวบน Twitter นะครับว่าอาจจะเข้าไปพูดคุยกับคุณแอนเดรมิเชลนะครับในเรื่องของร่างกฎหมายเพื่อจะทำให้แน่ใจว่าคริปโตเนี่ยจะไม่ถูกใช้โดย ปูตินและพวกพ้องของเขานะครับเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการคว่ำบาตรจากทางเศรษฐกิจของสหรัฐนั่นเองนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยรัสเซียนะค่าเงินของเขาเนี่ยนะครับโอ้โห ร่วงทิ้งดิ่งเลยนะครับประชาชนก็ไม่มีเงินใช้นะระบบการเงินในประเทศนะครับไม่สามารถถอนเงินออกมาได้ประชาชนถูกยึดเงินเก็บนะครับก็ค่อนข้างเดือดร้อนนะก็ไม่ได้พูดถึงรัสเซียนะครับทางประเทศยูเครนเช่นเดียวกันนะครับที่ระบบการเงินธนาคารในยูเครนเนี่ยก็มีปัญหาซึ่งทำให้ทางประชาชนของชาวยูเครนเนี่ยไม่สามารถเอาเงินออกมาใช้ได้นะครับก็เปรียบเสมือนว่าเงินเนี่ยไร้ค่าไปเลยนะเงินไม่มีกระดาษนะครับแต่ว่าทำไงได้ล่ะตอนนี้เนี่ย ผู้คนทั่วโลกนะครับก็แห่กันบริจาคคริปโตเคอเรนซีเนี่ยไปให้ประชาชนชาวยูเครนนะอีกทั้งในทองคำก็พุ่งสูงปี๊ดเลยนะเมื่อวันก่อนนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เนี่ยแหละครับมันก็เป็นภาวะของสงครามนะครับมันก็จะพิสูจน์ออกมากันเองนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะต้องเป็นสินทรัพย์อะไรกันแน่นะครับซึ่งมันก็อยู่ที่ความเชื่อของบุคคลนั่นเองนะครับก็หลังจากที่มีสงครามอย่างนี้ใช่ไหมครับก็ทำให้นักท่องเที่ยวรัสเซียเนี่ยตกค้างในประเทศไทยเป็นจำนวนมากครับผมซึ่งทำให้ล่าสุดเนี่ยนะฮะทางสมาคมนักท่องเที่ยวภูเก็ตเนี่ยก็ได้เตรียมนะครับที่เจรจากับธนาคารแห่งประเทศไทยครับเพื่อที่จะค้นหาวิธีชำระเงินแบบอื่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียนะครับผมแน่นอนครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับค่าเงิน Russian Ruble นะครับที่เป็นค่าเงินท้องถิ่นของรัสเซียเนี่ยเกือบจะเป็นกระดาษธรรมดาขึ้นทุกๆวันแล้วนะครับทำให้ ประชาชนชาวรัสเซียนี่ก็ต้องหาสกุลเงินทางเลือกเนี่ยที่จะมาใช้ตัวอื่นก็บิตคอยน์แล้วก็คริปโตก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสกุลเงินทางเลือกนะครับแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยนะฮะทั้งวีซ่าทั้งมาสเตอร์การ์ดนะก็ร่วมมือกันคว่ำบาตรทางรัสเซียนะซึ่งสามารถทำให้ประชาชนเนี่ยไม่สามารถใช้เงินได้เลยนะแล้วก็ประชาชนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็ค่อนข้างเดือดร้อนนะครับสมาคมนักท่องเที่ยวภูเก็ตหรือ PTA เนี่ยก็เลยจะต้องหาทางที่จะช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจำนวนนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าตกค้างแน่นอนครับว่า flight ต่างๆเนี่ยก็ถูกยกเลิกเที่ยวบินออกไปเลยครับก็ทำให้ประเทศไทยบ้านเราเนี่ยก็ได้มีการยกเว้นค่าธรรมเนียม ในการต่อวีซ่าเนี่ยมูลค่า 1,900 บาทเนี่ยก็ยกเว้นไปแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับคุณภูมิกิติรักแทนงามนะครับประธานของสมาคมนักท่องเที่ยวภูเก็ตนี่ก็มองนะครับว่าเอ๊ะและจะวิธีการชำระเงินแบบอื่นเนี่ยมาอย่างไรล่ะถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวเนี่ยไม่สามารถใช้วีซ่ามาสเตอร์การ์ดได้นะก็เลยมีการคิดนะครับว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกในการชำระเงินนะครับโดยตอนนี้เนี่ยก็กำลังพิจารณากับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับเพื่อที่จะให้รองรับให้นักท่องเที่ยวชาวรัสเซียที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยใช้คริปโตเคอเรนซีในการชำระเงินนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่ามีการใช้ Union Pay ของทางจีนด้วยนะเพราะว่าแน่นอนครับว่าวีซ่ามาสเตอร์การ์ดใช้ไม่ได้ก็อาจจะยืม Union Pay เนี่ยมาใช้ด้วยนะครับผมแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจะยอมรับเนี่ยก็เป็นไปได้ที่ค่อนข้างต่ำนะครับเพราะว่าแน่นอนครับก่อนข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับผมทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะออกมาแบนออกมา anti เลยนะครับว่าไม่อนุญาตให้ใช้คริปโตเคอเรนซีในการชำระเงินนะเพราะว่าจะเป็นห่วงในเรื่องของเสถียรภาพทางการเงินของเงินบาทนะครับก็ ดูกันไปนะครับว่านักท่องเที่ยว ชาวรัสเซียในภูเก็ตเนี่ยหรือในประเทศไทยที่มีการตกค้างอยู่เนี่ยจะสามารถเอาตัวรอดอย่างไรได้บ้างในช่วงสภาวะสงครามแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะฮะ แพลตฟอร์ม NFT ชื่อดังนะครับก็ได้มีการบริจาคให้กับทางยูเครนด้วยนะครับผมแน่นอนครับว่าแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ Bored Ape Yacht Club นะ Bored Ape Yacht Club เนี่ยก็เป็นคอลเลกชัน NFT แบบลิงขี้เบื่อนะครับผมที่มีผู้คนเนี่ยนะครับให้แห่กันไปที่แบบซื้อค่อนข้างมากเลยนะครับผมโดยตัว Bored Ape Yacht Club เนี่ยนะฮะก็มีราคาฟลอร์ที่แบบค่อนข้างต่ำที่สุดนะอยู่ที่50 ETH นะ50 Ether นะก็1 Ether ตอนนี้เนี่ยเกือบ 90,000 บาทนะครับคูณกันไปนะครับว่า50 Ether เนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมซึ่งถือว่า Bored Ape Yacht Club เนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของวงการ NFT ในปัจจุบันเลยนะฮะเพราะว่าเหล่าคนดังเนี่ยนะครับผมค่อนข้างเยอะชาวฮอลลีวูดเนี่ยก็ได้แห่กันมาสะสมตัวBored Ape Yacht Club นะครับผมและตัว NFT ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการจัดอันดับเนี่ยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยเป็นอันดับ2ในแพลตฟอร์มของ OpenSea เลยนะที่มียอดขายเนี่ยนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 417,000 Ether นะครับผมหรือประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ ตัว Bored Ape Yacht Club เนี่ยนะครับก็ได้มีการประกาศบน Twitter ของตัวเองนะครับว่าได้มีการบริจาคนะครับผมคริปโตเคอเรนซีไปยังกระเป๋าเงินของประเทศยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโดยการบริจาคนะครับเป็นสกุลเงิน Ethereum นะครับก็เป็น มูลค่านะครับอยู่ที่1ล้านดอลลาร์เลยนะครับผมก็เป็นสกุลอีเทอร์นั่นเองนะฮะก็ตอนนี้นะครับการบริจาคเงินของ NFT ตัวนี้นะครับก็มีการเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ชุมชน Web3 จำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับผมตั้งแต่ดาวผู้ถือเหรียญ meme coin นะครับแล้วก็ไปถึงพวก ผู้ถือคอลเลคชัน NFT นะครับก็ได้มีการเริ่มครับได้มีการเรียกร้องนะให้ทาง Bored Ape Yacht Club เนี่ยนะครับมีการช่วยเหลือประเทศยูเครนนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ได้เงินค่อนข้างมหาศาลเลยนะจากการขายตัว NFT ตัวนี้นะครับก็ตอนนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าก็ได้ออกมาบริจาคอีเทอร์นะครับเป็นมูลค่า1ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับผมมาที่ประเทศไทยนะฮะเป็นเรื่องของ Bitkub นะครับผมเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะฮะช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยทาง Bitkub เนี่ยก็ประกาศจับมือโอ้โหค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมก็รวมไปถึง Barbecue Plaza ด้วยนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยมีการจับมือที่จะมีการ ให้ความรู้กับทางพนักงานของบาร์บีคอนนะครับในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็บล็อกเชนนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็อัปเดตมาอีกแล้วนะหลังจากที่มีการจับมือกันไปนะครับผมโดยจะเอาตัวพี่บาร์บีคอนนะครับที่เป็นรูปมังกรเนี่ยมาสคอตประจำแบรนด์บาร์บีคิวพลาซ่าเนี่ยมาแปลงโฉมให้เป็น NFT ด้วยนะครับผมโดยคุณบุญญานุชบุ บุญบำรุงทรัพย์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการสร้างโอกาสทางการตลาดกลุ่มธุรกิจอาหาร Food Passion ของทางบาร์บีคิวพลาซ่านะครับก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผมบาร์บีคิวพลาซ่าเนี่ยเป็นแบรนด์ที่สนใจในเทรนด์ใหม่ๆนะครับแล้วก็ตามกระแสเสมอเลยนะแล้วก็เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับผมเทรนด์ของ NFT เนี่ยค่อนข้างมีความได้รับความสนใจจากผู้คนเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะ แล้วก็ที่มีการจับมือกับทาง Bitkub ไปแล้วนะครับก็เตรียมที่จะออกตัวก้อน NFT นะที่ออกมาในรูปแบบ Loyalty Campaign นั่นเองนะครับที่จะช่วยเน้นสร้างกลยุทธ์แบบ CRM นะครับของทาง Food Passion ของ Barbecue Plaza เนี่ยที่ได้มีเป้าหมายนะครับในการสร้างความสัมพันธ์ระยะยาวกับทางแบรนด์และก็ลูกค้าเองนะครับคือเป็นการเล่น Loyalty Program เนี่ยแหละนะครับผมก็จะมีการสะสม point มีการเล่นกิจกรรมแคมเปญต่างๆกับทางลูกค้าและก็ทางแบรนด์นะครับก็โดยตัว Barbican นะครับผมก็ใน NFT เนี่ยมีจำนวนทั้งหมด 90 ชิ้นบนโลกเท่านั้นนะซึ่งถือว่าเป็นก้าวแรกนะครับที่ทาง Barbecue Plaza เนี่ยได้เข้ามาร่วมในวงการของบล็อกเชนนะครับผมแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็จะมีการอัปเดตกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คุณท็อปจิรายุทธเนี่ยนะฮะ CEO ของ Bitkub เนี่ยก็ออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้นะครับเทคโนโลยี NFT เนี่ยนะครับผมทำให้พวกเรานะครับผมได้ร่วมมือกันในการ สร้างความผูกพันของลูกค้าเนี่ยที่มีต่อแบรนด์นะพวกเราเนี่ยเขาก็หมายถึง Bitkub แล้วก็ Barbecue Plaza นะครับแล้วก็จะสร้างประสบการณ์ในการทานอาหารเนี่ยที่แตกต่างจากเดิมไปอย่างแน่นอนก็อยากเห็นเหมือนกันนะครับว่าการทานอาหารที่แตกต่างไปจากเดิมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเขาจะเล่นแคมเปญกันแบบไหนนะครับแล้วก็ ผู้ที่สนใจนะครับสามารถลงทะเบียนรุนรับก้อน NFT ได้ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 31 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับผมซึ่งจะแจกฟรีสำหรับสมาชิกก้อนแก๊งคลับนะครับแล้วก็ผู้ที่มีบัญชี Bitkub Next เนี่ยที่ลงทะเบียนในวันเวลาแล้วก็เงื่อนไขตามที่กำหนดนะครับพี่งั้นเดี๋ยวผมลองไปลงทะเบียนบ้างดีกว่านะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าอุตสาหกรรม NFT บ้านเราเนี่ยนะครับพอเข้ามาวงการอาหารแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าผมก็กินบาร์บีคอนบ่อยนะฮะอยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะเล่นแคมเปญอะไรบ้างนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Crypto Gossip ครับ
ขอบคุณค่ะคุณเอ็ดเวิร์ดกับเรื่องราวของกระแสข่าวคราวคริปโตในช่วงนี้กันนะคะค่ะต้องบอกว่าสงครามสงบ แล้วก็เรื่องราวของทางด้านอเมริกาเป็นหลักเลยที่กระชากบิตคอยน์ขึ้นมาเมื่อคืนนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับพี่มนต์คุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะก็จบไปนะคะสำหรับเรื่องราวของทางด้านคริปโตนั่นเองสำหรับนักลงทุนที่ขายคริปโตในวันนี้นะคะต้องถือได้ว่า มีโอกาสนะในเรื่องราวของภาพใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นยักษ์ใหญ่ของโลกนั่นเองนะฮะ
ช่วง Crypto Gossip Crypto Gossip Crypto Gossip.